เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ในฐานะประธานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลางเปิดการประชุมสัมมนาโครงการส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางหนตะวันออกและหนใต้ ที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมสำนักงานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลางร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดการประชุมสัมมนาโครงการส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลหรืออปต.ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางหนตะวันออกและหนใต้โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในฐานะประธานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลางเป็นประธานเปิดพิธีพร้อมกันนี้พระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการอบรมประชาชนกลางพระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาคสิบสี่ประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดพระสังฆาธิการนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนายสิบบวรแก้วงามผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติข้าราชการผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่ายตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีการนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เมตตาเยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลสร้างสรรค์กว่า สิบเอ็ด จังหวัดซึ่งจัดแสดงในพื้นที่ก่อนเปิดการประชุมสัมมนามอบประกาศเกียรติคุณพร้อมกับปิยภัณฑ์แก่หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลสร้างสรรค์และกล่าวสัมโมทนียกถาแก่ผู้ร่วมโครงการความสำคัญตอนหนึ่งว่าการขับเคลื่อนหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนั้นจำเป็นต้องอาศัยกำลังสติปัญญาทักษะความสามารถเพื่อเกิดประโยชน์แก่ชุมชนและสังคมซึ่งการทำงานแตกต่างกันตามความถนัดและบริบทของวัดที่อยู่กับชุมชนนำไปสู่การเสริมสร้างและบูรณาการของคณะสงฆ์ภาครัฐและภาคเอกชนโดยมุ่งหวังให้พหูชนตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมผ่านการทำงานและเผยแผ่พระพุทธศาสนาในรูปแบบต่างๆเพื่อความเป็นอยู่ผาสุกวิหารธรรมของคณะสงฆ์และความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชน
การขับเคลื่อนหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนั้นจำเป็นต้องอาศัยกำลังสติปัญญา ทักษะ ความสามารถ เพื่อเกิดประโยชน์แก่ชุมชนและสังคมซึ่งมี การทำงานแตกต่างกันตามความถนัดและบริบทของวัดที่อยู่ในชุมชน นำไปสู่การเสริมสร้างและบูรณาการของคณะสงฆ์ ภาครัฐและภาคเอกชน โดยมุ่งหวังให้พหูชนตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม ผ่านการทำงานและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในรูปแบบต่างๆ เพื่อความเป็นอยู่ผาสุกวิหารธรรม
มอบ ประกาศ
ด้านพระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าวาดวัดไร่ขิงพระอารามหลวงและในฐานะประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลกล่าวว่าโครงการส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลจัดขึ้นเพื่อให้หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลได้รับทราบและเสริมสร้างความเข้าใจนโยบายในการดำเนินงานของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลให้เกิดความรู้ความเข้าใจอบรมประชาชนได้อย่างถูกต้องเปิดโอกาสให้หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์นำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งเรียนรู้เทคนิควิธีการในการอบรมประชาชนอันจะนำมาซึ่งการเสริมสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนอย่างแท้จริงโดยมีพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการอบรมประชาชนประจำจังหวัดเจ้าคณะอำเภอในฐานะประธานคณะกรรมการอบรมประชาชนประจำอำเภอประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลพระเลขานุการในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางหนตะวันออกและหนใต้องค์กรภาคีเครือข่ายและผู้สนใจร่วมประชุมสัมมนาในพื้นที่
พร้อม กัปปิยพันธ์ แก่หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล เท่านั้น
ห้าร้อย รูปคนร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ หนึ่งพัน รูปคนมีผู้ทรงคุณวุฒิพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการอบรมประชาชนกลางพระโสพลพัฒนบัณฑิตรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นพระสุธีรัตนบัณฑิตผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนายสิบวรแก้วงามผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นต้นร่วมบรรยายถวายความรู้
เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลได้เสนอปัญหาอุปสรรค และข้อจำกัดในการดำเนินงานของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล เพื่อจะได้หาแนวทางแก้ไข ให้การดำเนินงานของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับ